สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังผมทศพล ดำเนินผล แนะบทสวดคาถาเคล็ดลับแห่งธรรม ผมได้นำเสนอสามพระเกจิคณาจารย์แห่งยุค ผู้เข้มขังในวิชาอาคม ที่ได้รับการกล่าวถึงว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้เรืองเวท แห่งยุคและแห่งปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นที่น่าจับตามองอย่างยิ่งไปแล้วสองรูป คือหลวงปู่สมานสุธรรมโม ได้ชื่อว่าเทพเจ้าแห่งเขายางหักจังหวัดราชบุรี และหลวงปู่เบ้าจัตตมโร ได้ชื่อว่าเทพเจ้าแห่งหินเหล็กไฟจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งในวันนี้จะขอนำเสนออีกรูปหนึ่งเป็นรูปที่สาม ได้ชื่อว่าเป็นเทพเจ้าตักศิลาใสหลวง สืบสานวิชาสายเขาอ้ออันศักดิ์สิทธิ์ ถือได้ว่าท่านเป็นหนึ่งในคณาจารย์ เป็นผู้มากด้วยพรรษา เปี่ยมล้นด้วยวิชาอาคม ทั้งเมตตามหานิยม สายคงกระพันชาตรี ทั้งวัตถุมงคลและพระเครื่องของท่าน ล้วนศักดิ์สิทธิ์มีประสบการณ์มากมาย ท่านเป็นพระที่เปี่ยมด้วยเมตตาสมถะ เรียบง่ายปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ที่จะแนะนำให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รู้จัก และอนุชนคนยุคใหม่ได้ศึกษาและติดตาม และเพื่อเผยแผ่บารมีขององค์ท่านให้กับสาธุชนทั่วไปได้รู้จักท่านมากขึ้น และหาโอกาสไปกราบนมัสการสักครั้งหนึ่งในชีวิตเพื่อเป็นสิริมงคล พระคณาจารย์พระเถระพระเกจิอาจารย์ พระเดชพระคุณรูปที่สามที่จะแนะนำให้รู้จักในวันนี้ท่านคือ หลวงปู่แผ้วผลปัญโญได้ชื่อว่าเทพเจ้าตักศิลาใสหลวง แห่งสำนักสงฆ์ปฏิบัติธรรมบ้านใสหลวงอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง เจริญอายุวัฒนมงคลครบ เก้าสิบสอง ปีในวันที่ ห้า มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานี้ หากจะกล่าวถึงพระเกจิอาจารย์ในสายภาคใต้มีหลายท่าน มีลูกศิษย์ลูกหาจำนวนมากมาย มีเรื่องราวปาฏิหาริย์ที่บอกเล่ากันอย่างกว้างขวางในเวลานั้น คงจะหนีไม่พ้นท่านพ่ออิ่มปัญญาวุโธ วัดทุ่งนาใหม่จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งในปัจจุบันก็จะมีหลวงปู่แผ้ว ผลปัญโย แห่งสำนักสงฆ์ปฏิบัติธรรมบ้านสายหลวงอำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง ท่านนี้แหละ หลวงปู่แผ้วผลปัญโย ท่านเป็นผู้สำเร็จวิชากสิณไฟ ทางลัดเข้าสู่ขั้นฌาน กสิณไฟเป็นกรรมฐานกองที่ มีพลังมากที่สุดในการปฏิบัติสมาธิภาวนา อุบายธรรมทางลัดสู่กรรมฐาน ทางลัดสู่การแสดงฤทธิ์กายทิพย์จิตเนรมิต สืบสานตำนานสำนักตักศิลามหาเวทเขาอ้อ สืบสานสรรพวิชาอาคมจากรุ่นสู่รุ่น นอกจากนี้ยังเชี่ยวชาญ การเขียนชักยันต์กลางอากาศ อันเป็นสุดยอดตำรับ วิชาพิชัยสงคราม หลวงปู่แผ้วผลปัญโญท่านอุปสมบทครั้งแรกเมื่อตอนอายุ ยี่สิบ ปี ณ วัดคอนปันตาราม เมื่ออุปสมบทแล้วท่านได้ศึกษาวิปัสสนากรรมฐาน ศึกษาหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ก็ได้ศึกษาโดยเฉพาะเรื่องไสยเวท จากพระครูรัตนาภิรมย์ หลวงตาเน วัดคอนปันตาราม ซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ของท่าน หลวงตาเนนับว่าเป็นเถราจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะเรื่องไสยเวท ว่ากันว่าพระอาจารย์ประดิษฐ์วัดปากสะ เจ้าของพระสังฆจายห้อยคอ อันดับหนึ่งของจังหวัดพัทลุง ยังให้คำรับรอง ความขมังเวท ของหลวงตาเน หลวงปู่แผ้วผลปัญโญนอกจากจะเป็นศิษย์ของหลวงตาเนแล้ว ยังได้มีโอกาสได้รับการถ่ายทอดวิชา โดยตรงจาก ท่านพระอาจารย์ปาน ปานธัมโม หลวงปู่แผ้วถือได้ว่า เป็นศิษย์ของสองเสาหลักแห่งสำนักเขาอ้อ หลวงปู่แผ้วท่านเล่าว่ามีช่วงหนึ่งท่านได้ลาสิกขาออกมา แต่ช่วงที่ท่านว่างจากการงาน หรือปฏิบัติภารกิจต่างๆ ท่านก็ยังคงเข้าไปอุปถากรับใช้ และเก็บเกี่ยววิชาความรู้ต่างๆจากพระอาจารย์ปาน ปานธัมโม จนกระทั่งพระอาจารย์ปานมรณภาพลง ความชัดเจนในสายวิชาและครูบาอาจารย์นี้เอง ทำให้หลวงปู่แผ้วได้รับสมญานามว่า เพชรน้ำงามสามเขาอ้อ นอกจากวิชาสายเขาอ้อแล้วที่ชาวบ้านยอมรับในสายวิชาของหลวงปู่แผ้ว คือวิชาในสายหนังตะลุง เช่นเมตตามหานิยม กันของแก้ของ และอื่นๆหลังจากที่ครอบครัวท่านมีความมั่นคงแล้ว ท่านได้ตัดสินใจ หันหลังให้กับทางโลก อุปสมบท ครั้งที่สองเมื่อปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยสี่สิบสอง ณ พระอุโบสถวัดบ้านสวน อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง ปัจจุบันท่านจำพรรษาอยู่ที่สำนักสงฆ์ปฏิบัติธรรมบ้านไสหลวง อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง ไปครับ ไปติดตามประวัติปฏิปทาของหลวงปู่แผ้ว ผลปัญโญ โดยละเอียดกันเลยครับ ไปครับ หลวงปู่แผ้ว ผลปัญโญ แห่งสำนักสงฆ์ปฏิบัติธรรมบ้านไสหลวง อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง หลวงปู่แผ้ว ผลปัญโญ ท่านเป็นผู้สำเร็จวิชากสิณไฟ ทางลัดสู่ขั้นฌาน กสิณไฟเป็นกรรมฐานกองที่มีพลังมากที่สุด ในการปฏิบัติสมาธิภาวนา อุบายธรรม ทางลัดสู่กรรมฐาน ทางลัดสู่การแสดงฤทธิ์ กายทิพย์ จิตเนรมิต สืบสานตำนาน สำนักตักศิลามหาเวท เขาอ้อ สืบสานสรรพวิชาอาคมจากรุ่นสู่รุ่น นอกจากนี้ยังเชี่ยวชาญการเขียน ชักยันต์กลางอากาศ เป็นสุดยอดตำราพิชัยสงคราม หากกล่าวถึงเกจิอาจารย์ในภาคใต้ ก็มีหลายท่านที่มีลูกศิษย์ลูกหาจำนวนมาก และมีเรื่องราวปาฏิหาริย์ และบอกเล่ากันอย่างกว้างขวาง หนึ่งในเกจิอาจารย์ที่กำลังได้รับการพูดถึงในสายภาคใต้ของเวลานั้น คงจะหนีไม่พ้น นอกจากหลวงพ่ออิ่มวัดทุ่งนาใหม่ ก็ยังมีหลวงปู่แผ้ว ผลปัญโญ สำนักสงฆ์ปฏิบัติธรรมบ้านไสหลวง อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง หลวงปู่แผ้วท่านมีนามเดิมว่าแผ้วขำตรี เกิดวันพฤหัสบดีที่ ห้า มิถุนายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ขึ้นห้าค่ำเดือนเก้า ปีมะเมีย ณ บ้านห้วยลากไม้ หรือบ้านดอนมูล บ้านเลขที่ สองศูนย์เจ็ด หมู่ที่หนึ่ง อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง บิดามารดาชื่อนายหนู นางภูล ขำตรี สิริอายุปัจจุบัน เก้าสิบสอง ปี อาจกล่าวได้ว่าหลวงปู่แผ้วเป็นชาวพัทลุงโดยกำเนิด ที่ได้รับการปลูกฝังค่านิยมในความเป็นเขาอ้อ การฝังรากฐานไปในแนวความคิดแบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่ผิด ในทางกลับกัน การหยั่งรากลึกลงไปในศาสตร์ลึกลับ แบบเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต กลับเป็นส่วนหนึ่งเพิ่มเติมเต็มความขลัง ได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ และแน่นอนว่าขลังไม่ขลังคงไม่ได้อยู่ที่จิตอย่างเดียว มันต้องบอกทัศนคติและมีพื้นฐานที่ดีเข้าไปด้วย หลวงปู่แผ้วผลปัญโญมีศักดิ์เป็นหลานแท้ๆของพระอาจารย์นำ ชินวโร หรือแก้วจันทร์ วัดดอนสารา ท่านเคยกล่าวว่าในสมัยที่ท่านยังเป็นเด็กด้วยใจรักในสายเวททำให้ท่านเฝ้าติดตามอาจารย์นำไปเป็นลูกมือประกอบพิธีกรรมต่างๆ ท่านว่าการเป็นลูกมือนี้แหละสำคัญนัก เพราะนอกจากจะเป็นการฝึกฝนไปในตัวแล้ว ค่าของความเป็นลูกมือคือการได้รับการไว้วางใจจากอาจารย์ผู้สอน หลวงปู่แผ้วอุปสมบทครั้งแรกตามธรรมเนียมปฏิบัติ เมื่ออายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ณ พระอุโบสถ วัดควนปัตตาราม โดยมีพระครูรัตนาภิรมย์ หรือหลวงตาเน วัดควนปัตตารามเป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงตาเน อาจไม่ได้โด่งดัง หรือแพร่หลายออกมาสู่โลกภายนอกมากมายเท่าใดนัก แต่สำหรับพัทลุงแล้ว หลวงตาเน นับเป็นเถราจารย์ที่ยิ่งใหญ่โดยเฉพาะเรื่องสายเวท ว่ากันว่า พระอาจารย์ประดิษฐ์วัดปากสะ เจ้าของพระสังกัจจายขนาดห้อยคอ อันดับหนึ่งของจังหวัดพัทลุง ยังให้คำรับรอง ความขมังเวท ของหลวงตาเน ได้รับถูกถ่ายทอดให้ทายาททางอาคมหลายต่อหลายองค์เท่าที่มีชีวิต และมีชื่อเสียงอยู่ในทุกวันนี้ เช่นพ่อท่านช่วง วัดควรปัตตาราม พ่อท่านสุมิตร วัดทุ่งเตง และหลวงปู่แผ้วผลปัญโย นอกจากการได้เป็นศิษย์ของสองเสาหลักแห่งสำนักเขาอ้อแล้ว หลวงปู่แผ้วยังได้ชื่อว่าเป็นอีกผู้หนึ่งที่มีโอกาสได้รับการถ่ายทอด วิชาโดยตรงจากพระอาจารย์ปาน ปาละธัมโม วัดเขาอ้อ หลวงปู่แผ้วท่านเคยเล่าว่าเดิมทีเคยคิดว่าตนเองเป็นผู้ที่มีวิชาดี แต่เพราะได้รับการกำราบ จากพระอาจารย์ปานนี่แหละ ทำให้ท่านพบความสว่างและสัจธรรมของความจริงที่ว่า ของจริงนิ่งเป็นใบ้ ของพูดได้ไม่ใช่ของจริง ท่านว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับตัวเอง ซึ่งเป็นช่วงที่ ท่านลาสิกขาออกมามีครอบครัว ท่านลาสิกขาออกมามีครอบครัวท่านเล่าว่า ในช่วงนั้นเป็นยุคคอมมิวนิสต์ ครองเมืองจังหวัดพัทลุงถือเป็นพื้นที่สีแดง ตัวท่านเองรับใช้บ้านเมืองโดยการเป็นอาสาสมัครประจำการณเขาปู่ มีอยู่วันหนึ่งขณะกำลังพักผ่อนได้ถูกผกค เข้าโจมตี ท่านว่าเสียงกระสุนปืนที่ดังแหวกอากาศผ่านเส้นผมทำให้อาสาสมัครทุกคน ไม่สามารถโงหัวขึ้นมา ต่อกรได้ และจะด้วยเหตุผลประการใดก็ไม่อาจทราบได้ แต่ที่แน่ๆอาสาสมัครทุกคนต่างมีตะกรุดของพระอาจารย์ปานคาดเอวกันทั้งนั้น ท่านเล่าว่าในยามวิกฤตนั้นเมื่อถึงจุดจุดหนึ่ง ที่คาบเกี่ยวระหว่างความเป็นและความตาย ท่านได้บอกให้ทุกคนตั้งใจให้มั่น เอาครูบาอาจารย์และของขลังที่ทุกคนมีติดตัว เป็นแรงใจลุกขึ้นยิงต่อสู้ จนในที่สุด สามารถแหวกวงล้อมและลอดพ้นอันตรายได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ ด้วยเหตุนี้เองในยามว่างจากการงานหรือการปฏิบัติภารกิจต่างๆท่านจึงถือโอกาสเข้าไปรับใช้ไปอุปถาก และไปเก็บเกี่ยววิชาความรู้ต่างๆจากพระอาจารย์ปาน จนกระทั่งพระอาจารย์ปานมรณภาพลง ความชัดเจนในสายวิชาและครูบาอาจารย์นี้เอง ทำให้หลวงปู่แผ้วได้รับสมญานามว่าเพชรน้ำงามสามเขาอ้อ นอกจากสายวิชาของเขาอ้อแล้ว ที่ชาวบ้านยอมรับในวิชาของหลวงปู่แผ้ว คือวิชาอาคมในสายหนังตะลุง เช่นเมตตามหาเสน่ห์ กันของแก้ของและอื่นๆทั้งนี้เนื่องจากในอดีตหลวงปู่แผ้ว คือนายหนังตะลุงที่มีชื่อเสียงของพื้นที่ ว่ากันว่ายามใดก็ตาม ที่หนังตะลุงของครูแผ้ว เล่นแล้วก็ รับประกันได้ สะกดจิตสะกดใจผู้ชมจนไม่สามารถลุกขึ้นไปที่อื่นได้จนกว่าการแสดงจบลง ซึ่งหลวงปู่แผ้วบอกว่า เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องของการใช้คาถาอาคมประกอบแรงครู ถือได้ว่า แรงและลึก ไม่น้อยไปกว่าศาสตร์แห่งการแรงครูในแขนงอื่นๆด้วยเหตุนี้เอง จึงไม่น่าแปลกใจที่ตะกรุด มีดหมอ ที่ท่านเคยสร้างขึ้นมา จึงได้ขลังพลังลึก และมากด้วยประสบการณ์ หลังจากที่ครอบครัว มีความมั่นคงแล้ว จึงได้ตัดสินใจหันหลังให้กับทางโลก อุปสมบทครั้งที่สองเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ณ พระอุโบสถ วัดบ้านสวน อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง โดยมีพระครูวิโรจน์ศาสนกิจ พ่อท่านช่วง วัดควนปัตตาราม เป็นพระอุปัชฌาย์ ปัจจุบันหลวงปู่แผ้วในวัย เก้าสิบสอง ปี ยังมีสุขภาพแข็งแรง ความจำดี เป็นที่พึ่งพาของชาวบ้าน ปฐมบทแห่งความศรัทธา ตำนานเหรียญรุ่นแรกที่สุดแห่งพุทธศิลป์ เทพเจ้าแห่งตักศิลาสายหลวง ถือตำนานวิชากสิณไฟ สุดยอดเกจิสายเหนียว วาจาสิทธิ์ เมตตามหานิยม มหาอุด แคล้วคลาด คงกระพันชาตรี ส่วนเหรียญมังกรคู่นั้น เป็นหนึ่งในวัตถุมงคลที่ได้รับการกล่าวขวัญ ซึ่งมีการจัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และประสบการณ์หนุ่มขับรถชนรุนแรง แต่ได้รับบาดเจ็บแค่เคล็ดขัดยอกเท่านั้น จึงทำให้ผู้คนต่างขวนขวายที่จะได้เหรียญของท่านไว้ครอบครอง ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลวงปู่แผ้วจะจัดสร้างเหรียญเจริญพรรุ่นแรกขึ้น ปัจจุบันหลวงปู่แผ้วผลปัญโญ เป็นที่พึ่งพาของชาวเมืองพัทลุงและใกล้เคียง รวมไปถึงชาวต่างชาติอย่างมาเลเซีย สิงคโปร์ โดยเฉพาะวัตถุมงคลของท่าน กล่าวขานว่าดีทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรี เมตตามหานิยม ท่านจำพรรษาอยู่ที่สำนักสงฆ์ปฏิบัติธรรมบ้านไสหลวง อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง จวบจนปัจจุบันนี้ สิริอายุครบ เก้าสิบสอง ปีในวันที่ ห้า มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานี้